สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชม ตลาดต้นไม้ที่ ตลาดเซฟวันนะครับ โซนเปิดท้ายนะครับ ทางตลาดจะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะชมได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมร้านพี่กวางกันนะครับ ว่ามีต้นอะไรมาบ้างนะครับ แจ้งค่าส่งเลยนะครับ ค่าส่งเริ่มต้นที่ 80 บาทนะครับต้นใหญ่ๆส่งตะกร้า 150 บาทนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ที่หน้าจอท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์หาพี่กวางได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น กวักมรกตยอดทองนะครับ สวยมากนะครับ ยอดใหม่ๆเขาขึ้นมาเขาจะทองแบบนี้ทุกต้นเลยนะครับ แล้วเขาก็จะกลายเป็นเขียวต่อไปนะครับ ราคาอยู่ที่290 บาท มีหลายต้นเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6กอนี้6ต้นนะครับ ใครยังสะสมกวักมรกตนะครับ ยังไม่มีกวักมรกตยอดทองแนะนำเลยครับ ตัวนี้สวยมากครับ อันนี้กระถางที่2นะครับ แล้วก็เป็น อัญมณี3สีนะครับ ราคาอยู่ที่200 บาทนะครับ กระถางไซส์8นิ้วนะครับ สวยมากครับ ลายดีด้วยนะครับ ราคาดีแล้วนะครับ ช่วงนี้เมื่อก่อนนี่ไซส์นี้เป็นพันเลยนะครับ200 บาทนะครับแล้วก็มาตัวนี้เลยครับ สวยมากเป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่าโพแดงครับ สวยมากไซส์นี้สวยไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับนำไปขยายได้เลย ไปเปลี่ยนกระถางตั้งประดับ บ้านสวยๆได้เลยนะครับ โพแดงราคาอยู่ที่290 บาท ไซส์กระถาง8นิ้วนะครับ ต้นที่2ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ราคาอยู่ที่350 บาทนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาเป็นตระกูลแอนโทเรียมนะครับ หรือตระกูลหน้าวัวนะครับ ตัวนี้เป็นห่อเงินห่อทองนะครับ หรือมิลกี้เวย์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เหมือนมี2ยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ใบเขาจะห่อๆแบบนี้นะครับ คล้ายๆบอนห่อเงินห่อทอง แต่ตัวนี้เป็นตระกูลหน้าวัวนะครับ ตระกูลเดียวกันกับโชคเก้าชั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 290 บาท ไซส์ใหญ่มากครับ ราคาดีมากเลยนะครับ วันนี้อีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นที่สอง ราคาเดียวกันนะครับ 290 บาทนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอีพีเซวูวูนะครับ เบอร์ 2 ราคาอยู่ที่ 150 บาทครับ สูงๆแบบนี้เลยนะครับ กระถางเลือกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไข่มุกอันดามัน โห ชื่อดีนะครับ สวยมาก สวยมากๆเลยนะครับ ไซส์นี้น่าจะส่งตะกร้านะครับ เพราะว่าป้องกันต้นไม้ช้ำนะครับ ถ้าแพ็คกล่องอาจจะทำให้เสียหายได้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ไข่มุกอันดามัน ราคาอยู่ที่ 150 บาท ราคาดีมากด้วยครับ มี 3 ต้นในหนึ่งกระถาง กระถางไซส์ 12 นิ้วนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นที่สองนะครับ โอ้โห ต้นนี้ดอกดกมาก ดอกเยอะมากครับ แล้วก็มีจำนวนสี่ต้นนะครับ ในหนึ่งกระถางนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 150 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นมะยมเงินนะครับ ช่วงนี้หายไปนานนะครับ มะยมเงินมาแล้วนะครับ มาใหม่สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับ มะยมเงินนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ นิยมปลูกประดับไว้หน้าบ้านนะครับ เพื่อเรียกทรัพย์เรียก เป็นไม้มงคลที่ดีที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นไม้แดด แดดลอย เลี้ยงแดดลอยได้เลย แล้วก็สามารถทำบอนไซได้ด้วยนะครับ ไปเปลี่ยนกระถางนะครับ เอาไปเปลี่ยนกระถางแล้วก็โรยหินสวยๆ ตั้งหน้าบ้านคือสวยมากเลยนะครับ แล้วเขาก็ใบด่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ราคาดีอีกนะครับ อยู่ที่ราคา 50 บาทเท่านั้น กระถางละ 50 บาท ไซส์ 6 นิ้วนะครับ สามารถแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวแม่ค้าถ่ายรูปให้ดูเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็จะเป็นเล็บคุดนะครับ เล็บคุดด่าง ตัวนี้ก็ไซส์กระถาง 6 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 50 บาทนะครับ แล้วตัวนี้มา พบกับต้นพุทธนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือพุทธพิชยานะครับ ตัวนี้ตัวด่างนะครับขออภัยครับตัวนี้ตัวด่างนะครับ ด่างสวยมากครับ ด่างสวยมากราคาอยู่ที่50 บาทตัวเขียวก็อยู่ที่ราคา50 บาท เท่ากันนะครับดอกสวยๆเลยนะครับเป็นไม้แดด เลี้ยงแดดได้เลยนะครับแดดร้อยประดับ หน้าบ้านหรือข้างบ้านนะครับ ได้สวยงามเลยนะครับ เป็นไม้จัดสวนที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวนี้เลยครับ เป็นไม้สายมูอีกนะครับเป็นไม้มงคลนะครับ หรือเรียกว่าธรณีสารนะครับ ลักษณะเขาจะเป็นใบดอกแบบนี้นะครับ เหมือนดอกมะยมนะครับเหมือน ผักหวานบ้านคล้ายๆผักหวานบ้านแต่ไม่ใช่นะครับ คล้ายๆลูกใต้ใบแต่ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เรียกธรณีสารนะครับ เราจะนิยมปลูกไว้ในบ้านนะครับ เพื่อให้มีโชคมีลาภนะครับ ราคาอยู่ที่50 บาทเท่านั้นนะครับไซส์กระถาง8 นิ้วเลยนะครับ เราก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นกระถางแต่ไม่ทราบว่าแม่ค้าขายหรือเปล่าส่งหรือเปล่านะครับ มีกระถางแต่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมชมก่อนนะครับกระถางไซส์น่ารักมาก อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ใบละ30 บาท อันนี้ใบละ25 บาท10 นิ้ว20 บาทครับแล้วก็12 นิ้ว30 บาทนะครับ ตัวนี้ไซส์ ใส่แคคตัสนะครับใบละ15 บาท4 นิ้ว3 บาทนะครับ แล้วก็2 นิ้ว5 2 ใบ5 บาทนะครับไซส์3 นิ้ว ตัวนี้ก็คือ2 ใบ3 บาทครับ แล้วก็จะมีกระถางทรงนี้นะครับพร้อมถาด จานรองเลยนะครับ เนี่ยครับถ้าซื้อต้นมะยมเอากระถางแบบนี้ไปเปลี่ยนสวยเลยนะครับโรยหินด้วย ใบละชุดละ20 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ใบละ20 บาทนะครับ แล้วก็ยังมีปุ๋ยด้วยนะครับปุ๋ยออสโมโคสหรือปุ๋ยละลายช้านะครับใส่ครั้งหนึ่งอยู่ได้3 เดือนเลยนะครับ3 ถึง 6 เดือนแต่ว่า ส่วนมากผมก็จะใส่แค่3 เดือนนะครับเพราะว่านานนานมากๆเขาก็อาจจะอยู่ไม่ค่อยถึง แล้วก็มีสตาร์เกิลจีด้วยนะครับ ป้องกันโรคแมลงในดินนะครับ ราคาอยู่ที่ 35 บาท นี้ 35 บาท แล้วอันนี้ 40 บาทนะครับสตาร์เกิลจี แล้วก็จะมีชุดละ 40 บาท กระถางทรงจีนนะครับ อันนี้เป็นชุดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ 60 บาท แล้วก็ 90 บาท 120 บาทนะครับ แล้วก็ใหญ่เลย 150 บาทนะครับ วันนี้ก็จะมีไม้มาประมาณนี้นะครับ มีทั้งกระถางสวยๆแล้วก็ไม้สวยๆราคาดีๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจต้นไม้ร้านพี่กวางนะครับ ก็สามารถแอดไลน์หาพี่กวางได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ